สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับได้รูปหายากนะครับ มาให้ชมกันนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะ มีใครรู้จัก หลวงปู่เลยครับหรือเกจิท่านนี้บ้างนะครับคอมเมนต์มานะ ใครเป็นศิษย์หลวงปู่นะครับหรือเกจิท่านนี้บ้างนะครับเม้นต์มานะ นี่ครับ นี่ฮะ ให้ดู ด้านหลังนะครับ นี่จะเป็น <coughs> นี่จะเป็นปี39นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นะกระดาษเก่านะครับได้อายุนะครับนี่ฮะ หมึกปั๊มซีดๆนะครับกระดาษเก่าๆได้อายุแบบนี้นะครับชอบมากครับเพื่อนๆนะครับมีใครชอบเหมือนกันบ้างไหมครับคอมเมนต์มาได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ฮะเขาเรียกว่ากระดาษหนังไก่นะครับเพื่อนๆนี่ฮะกระดาษหนังไก่นะครับ นี่ฮะเจอแบบนี้นะครับเพื่อนๆบูชาขึ้นคอสบายใจได้เลยนะครับ นี่ฮะ ประดุจจิตติดรูปให้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ให้เหล่าศิษย์นะครับใช้คุ้มครองป้องกันนะครับ นี่ นะนั่งกระดาน3แผ่นภาวนา ให้รักษาบรรดาศิษย์ที่คิดดี นี่นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมีอะไรใหม่ๆนะครับเดี๋ยวจะมาให้ชมกันอีกนะครับเพื่อนๆฝากติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ